สวัสดีครับวันนี้ผมมีโครงการดีๆเพื่อช่วยชาวนาผู้ปลูกข้าวมานำเสนอ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ข้าวมีความสำคัญกับชีวิตของคนไทยไม่ใช่เพียงแต่เป็นอาหารหลักของทุกคนเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญที่ก่อให้เกิดความสามัคคีการร่วมแรงร่วมใจ เอื้อเฟื้อต่อกันในรูปแบบของวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆครับ ตามนโยบายการบริหารจัดการข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองหานจำกัดเปิดจุดรวบรวมและรับซื้อข้าวเปลือกตามกลุ่มสมาชิก จำนวน หกสิบแปด กลุ่ม มีบริการรับซื้อที่จุดรวบรวมและเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกครั้งที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป นำข้าวมาขายให้กับสหกรณ์โดยสหกรณ์มีการจัดนาทีทองคือการรับซื้อข้าวสดหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ในราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อีกทั้งยังรับซื้อข้าวเปลือกในราคาสูงกว่าท้องตลาดตันละ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการพยุงราคาข้าวช่วยเหลือเกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้มีการบูรณาการร่วมกับนายอำเภอหนองหานในการประชาสัมพันธ์มาตรการดังกล่าวผ่านกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ให้เกษตรกรมาขายข้าวกับสหกรณ์เมืองหนองหาน ในการดำเนินธุรกิจดังกล่าวได้ให้คำแนะนำการดำเนินขับเคลื่อนตามมาตรการของรัฐ ให้สหกรณ์เป็นจุดรวบรวม และรับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกอีกทั้งยังสามารถเพิ่มศักยภาพในการรวบรวมผลผลิตและเพื่อเป็นการใช้อุปกรณ์การตลาดให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งช่วยยกระดับราคาข้าวให้กับสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป ให้มีราคาที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกต่อไป จากมาตรการบริหารจัดการข้าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีมีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำตลอดไปจนถึงปลายน้ำเพื่อให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกทั้งยังมีส่วนทำให้ระบบสหกรณ์เข้มแข็งสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกของสหกรณ์สืบต่อไป
ไปไสก็บ่ดีต่อเป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะว่าเพิ่นช่วยเฮาทุกหลายหลายด้านอยู่ ดีจ้า